ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ทุกคนนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมทางต่างประเทศด้วยนะครับผม ก่อนจะรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวเซียงด้วยนะครับผม วันนี้บ่าวเซียงจะพามาประกอบลำโพงบลูทูธหรือว่าลำโพง ดี ไอ วาย นะครับสำหรับพกพาไปไหนมาไหนด้วยครับผม มาดูองค์ประกอบกันว่าจะมีอะไรบ้างในการทำนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรก หัวแรงก็ซื้อใหม่นะเราคอยดูด้วยงบประมาณที่จำกัดไว้ หนึ่งพัน บาท จะพอไหมหามาดูกันครับมีอะไรบ้างครับผม มีตู้นะครับ ตู้ที่สั่งมานะครับ สายนี่คือสั่งซื้อมาต่างหากนะครับ แปดสิบ บาทครับผม สาย แล้วก็มีลำโพงครับลำโพงสามนิ้ว หนึ่งคู่สองดอกลำโพงสองนิ้วเสียงแหลมหนึ่งคู่สองดอก Power Amp แอมจิ๋วสองร้อยสามสิบ บาทครับ แอมจิ๋วคือตัวนี้นะครับผม แผ่นเพจนี่คือซื้อต่างหาก สวิตช์ก็ซื้อต่างหาก คือคือผมได้ใส่สวิตช์เข้าไปแล้วครับ อ่า พวกสวิตช์กับแหวน ก็มีแอมจิ๋วแผ่นเพจ นี่คือแผ่นเพจนะครับ แล้วก็ลูกบิดแอม ลูกบิดแอมนี่ก็ซื้อต่างหากครับ ตัวละห้าบาทนะครับผม ตัวนี้ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ เสียบสายสัญญาณ ช่องสายสัญญาณ นี่ก็ช่องสวิตช์แล้วก็ช่องชาร์จนะครับ ที่ที่ยังเหลือที่ยังขาดอยู่ก็คือแบตเตอรี่ครับ จะทำได้ไหมนี่เป็นครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกเพราะว่าหัวแรงก็ซื้อมาใหม่นะครับ ว่าจะทำได้ไหม เสียงจะออกมาดีไหม ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับ รับชมต่อไปใน อี พี หน้านะครับผม ขอบพระคุณทุกการรับชมครับ ขอบพระคุณทุกการกดติดตามนะครับผม สวัสดีครับ